กราบนมัสการท่านพระนักศึกษาทุกรูปนะครับ สวัสดีคุณพี่นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นการบรรยายครั้งแรกใน รายวิชาพุทธวิธี การสอนกรรมฐานนะครับเป็น วิชาของเทอมที่สองนะครับ ก่อนที่จะได้ บรรยายเกี่ยวกับ รายวิชานี้นะครับรายวิชาเกี่ยวกับ พุทธวิธีการสอนกรรมฐานว่าพระพุทธเจ้ามีวิธีการมีเทคนิค นะมี หลักอย่างไรในการสอนกรรมฐานสอนข้อธรรมะให้ พุทธบริษัทให้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยท่านมีเทคนิควิธีอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะได้นำความรู้จากพระไตรปิฎกมา ให้ท่านนักศึกษาได้เรียนรู้กัน เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าจะสมบูรณ์ก็ หาเพิ่มเติมเอานะจะ บรรยาย พอเป็นตัวอย่างนะครับ ก่อนที่จะได้เริ่มบรรยายวิชานี้นะครับเราก็มาดู รายละเอียดของรายวิชาสักหน่อยหนึ่งว่าจะเรียนอะไรบ้างนะครับจะได้พอรู้ นะ อันนี้ก็ดูตามเอกสารนะครับ เอกสารถ้าดูไม่ทันอย่างไรเดี๋ยวผมก็ จะเอาไปแนบไว้ใน เว็บไซต์รวมทั้งใน Facebook นะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ รายละเอียดของรายวิชานะครับพุทธวิธีการสอนกรรมฐานนะครับหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็เราก็มาดูที่ตัว วัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของรายวิชานี้นะครับ นะก็เมื่อเรียนจบแล้วก็ สามารถตอบคำถามหรือว่ามีความเข้าใจในประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าเข้าใจ วิธีการสอนธรรมะของพระพุทธเจ้านะส่วนจะเข้าใจมากเข้าใจน้อยอย่างไรละเอียดอย่างไรนี้ก็ เฉพาะตนเฉพาะตนไปนะส่วนรายวิชาก็ให้ความรู้กว้างๆเป็นพื้นฐานไว้นะครับ จุดมุ่งหมายของรายวิชานะครับก็ แบ่งเป็นเจ็ดข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง นักศึกษาเข้าใจเป้าหมายการสอนนะครับเป้าหมายการสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านี้มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการสอนธรรมะอย่างไร ซึ่งโดยปกติเราก็ คงพอเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าก็คือพระพุทธเจ้าต้องการสอนให้ เข้าใจธรรมะเข้าใจความจริงเข้าใจอะไรเป็นอะไรเมื่อเข้าใจแล้ว ก็จะทำให้หมดกิเลสทำให้ถึงนิพพานไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกนะอันนี้สูงสุดถ้าพูดแบบภาษาคนก็สอนให้เป็นพระอรหันต์อย่างนี้ก็ได้หรือพูด เป้าหมายเบื้องต้นก็สอนให้เป็นพระโสดาบันจะได้ปิดอบายได้ไม่ตกอบายอย่างนี้เป็นต้นนะก็แล้วแต่จะพูดนะครับแต่ว่าจะนำตัวอย่างหรือว่าคำอธิบายมาจากพระไตรปิฎกบางส่วนนะท่านนักศึกษาก็จะได้ทราบหรือว่าท่านที่ มีโอกาสไปสอนญาติโยมก็สามารถที่จะเอาพระสูตรหรือว่า ข้อธรรมะที่ผมนำมานี่เป็น ตัวอย่างนำไปสอนต่อได้นะมีหลักการอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับยกมาพอเป็นตัวอย่าง อันนี้คือ เรื่องที่หนึ่งเข้าใจเป้าหมายการสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งส่วนใหญ่พวกเราชาวพุทธนี่ก็เข้าใจกันดีแหละก็วัตถุประสงค์สูงสุดทางพุทธศาสนาก็คือนิพพานหมดกิเลสอะไรก็ว่าไปเป็นพระอริยเจ้าได้ผลสี่โสดาปัตติผลสกทาคามิผล อนาคามิผลอรหัตผลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สองนักศึกษาเข้าใจคุณสมบัติ ผู้สอนที่มีอยู่ในตัวพระพุทธเจ้านะ ก็คุณสมบัติของพระพุทธเจ้าพวกเราก็คุ้นอีกแล้วฉะนั้นวิชานี้ก็จะเรียนไม่ยากถ้าแบบ พูดทั่วๆไปก็คือ แค่ดูเนื้อหาหรือว่า วัตถุประสงค์ที่ผมพูดขึ้นมา ท่านนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะตอบได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอมาเรียนเป็นวิชาการก็จะให้ดูเนื้อหาในพระไตรปิฎกประกอบนั่นเองนะคุณสมบัติ ผู้สอนที่มีอยู่ในตัวของพระพุทธเจ้านะคุณสมบัติ ทางด้านกิริยาอาการด้านกายภาพของพระพุทธเจ้ามีมหาปุริสลักษณะ ด้านพระวาจาของพระพุทธเจ้านะด้าน การแสดงออกต่างๆนานา รวมทั้งคุณสมบัติทางด้าน ปัญญาต่างๆทัศพลญาณญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้า สิบอย่างเวสารัชญาณสี่ ญาณที่ทำให้พระองค์ เป็นผู้อาถรรพ์แกล้วกล้าไม่เกรงกลัวใครใดๆทั้งสิ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ คุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวของผู้สอนนะเนี่ยฉะนั้นการสอนนี่ก็ต้องมีเป้าหมายนั่นแหละเป็นหลักก่อนนะแล้วก็มีตัวผู้สอนแล้วก็มีเนื้อหาที่สอนแล้วก็วิธีการเทคนิควิธีอุบายอะไรต่างๆนี่แหละนะครับเราก็เมื่อเข้าใจทุก เรื่องเหล่านี้ก็ ถือว่าครบรายวิชานี้นะครับ เรื่องที่สามนะครับนักศึกษาเข้าใจเนื้อธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักๆก็ ทุกท่านก็รู้กันดีแหละก็คือเนื้อธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักๆก็มีสองเรื่องก็คือเรื่องข้อปฏิบัตินี่ก็คือ กลุ่มโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นหรือเราเรียกรวมๆก็ อริยมรรคมีองค์แปดอีกชุดหนึ่งก็เป็นธรรมะที่ ต้องรู้รู้แล้วจะทำให้หมดกิเลสก็คืออริยสัจสี่นะใบไม้กำมือเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ ฉะนั้นวิชานี้ก็ถ้าโดยเนื้อหาจริงๆก็จะไม่ยากนะครับแต่ว่าเมื่อผมสอนผมก็จะนำ เนื้อความหรือว่านำหลักธรรมมาจากพระไตรปิฎกมาประกอบนะก็จะ ทำให้ท่านนักศึกษานั้นได้เรียนเป็นเชิงวิชาการก็คือได้ค้นคว้าเพิ่มเติมนะอย่างนี้ สำหรับท่านใดยิ่งสนใจพระไตรปิฎกเป็นพิเศษก็ไปค้นตามที่ผมได้ยกมาเป็นตัวอย่างได้ก็เป็น เบื้องต้นพื้นฐานนะครับ ข้อที่สี่นักศึกษาเข้าใจวิธีการสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้ามี วิธีการสอนยังไงนะเป้าหมายการสอนมีคุณสมบัติเนื้อธรรมที่ จะบอกจะสอนและวิธีการนะเพราะว่าถ้าเนื้อธรรมมีแต่ว่าวิธีการ ไม่ได้ก็ คนรับก็เดี้ยงไปเลยเหมือนพวกเราบางทีไม่เก่งในด้านการสอนเอาธรรมะไปให้คนอื่นธรรมะก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละนะพอสอนไปคนอื่นหลับเลยหรือว่าเครียดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะส่วนพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็คงทราบอยู่ ว่าพระพุทธเจ้านี้ สุดยอดของครูผู้สอนเลยนะเป็น สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์มีวิธีการเทคนิคการสอน ที่หลากหลายไม่มีข้อจำกัดมีเทศนาที่ เยอะแยะมากมายหลากหลายคนนี้แสดงแบบนี้อีกคนนึงแสดงอีกแบบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ นักศึกษาจะได้เข้าใจวิธีการสอนของพระพุทธเจ้าพอเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่ห้า นักศึกษาเข้าใจอุบายประกอบการสอนนะนอกจากมีวิธีการแล้วก็มีอุบายประกอบนะอุบายประกอบมีการยกตัวอย่างอุปมาเปรียบเทียบหรือบางทีก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะครับมีอุบายวิธีประกอบนะพอเราเรียนไปแล้วท่านใดที่เป็นครูเป็นอาจารย์เขาเนี่ยก็สามารถเอาอุบายเทคนิคเหล่านี้ ไป สอนคนอื่นได้ส่วนจะได้ผลไม่ได้ผลก็อีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่า พวกเราก็มีข้อจำกัดในด้าน สติปัญญาส่วนพระพุทธเจ้านี้เป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างนะก็ คนแต่ละคนเขาบำเพ็ญบารมีมาไม่เหมือนกันพระองค์ก็ ใช้วิธีการเทคนิคต่างๆกันส่วนพวกเรานำไปใช้แล้วบางทีก็ได้ผลก็มีไม่ได้ผลก็มีแต่อย่างน้อยก็ได้รู้ไว้เอาไว้ เป็น เครื่องบูชาหรือว่าเคารพพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะจะได้เข้าใจข้อจำกัดของพวกเราที่เป็นสาวก ส่วนพระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญบารมีมา เป็นสัพพัญญูนะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเราได้เรียนถึงแม้จะทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่างน้อยก็ได้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่หกนะครับนักศึกษาเข้าใจระบบแบบแผนการสอนของพระพุทธเจ้านะ ในการสอนของพระพุทธเจ้านั้นบางทีก็แสดงเป็นเฉพาะบุคคลเฉพาะบุคคลไปบางทีพระองค์ก็ทรงแสดงเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นแบบแผนเอาไว้เป็นกลางๆเรียกว่าใช้ได้กับทุกคนถ้าเป็นพระก็อ่ะศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้มันใช้ได้กับทุกองค์เลยทุกพระเลยทุกองค์ทุกรูปไปถ้าเป็นญาติโยมก็ทานศีลภาวนาอนุปุพพิกถาแบบนี้นะครับ การสอนหรือว่าระบบการสอนที่เป็นแบบแผนของพระพุทธเจ้าก็จะมีหลายๆเรื่องด้วยกันซึ่ง ระบบแบบนี้ก็จะเป็นกลางๆนะก็ใช้ได้กับทุกๆคนเพียงแต่ว่าจะเป็นเชิงกว้างๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องที่เจ็ดนะครับนักศึกษาเข้าใจการวิเคราะห์อริยสัจสี่ด้วยหลักเทศนาหาระอันนี้ผมก็เคยสอนมาแล้วนะแต่ว่าเราก็จะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านนักศึกษาสามารถนำไปใช้ได้ต่อไปนะเพราะว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกบททุกคาถานะแม้แต่คาถาหนึ่งคาถาก็คือการประกาศอริยสัจสี่นะพระธรรมเทศนา แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งประโยคใดประโยคหนึ่งก็เป็นเรื่องอริยสัจสี่ถ้าเราไม่มีการวิเคราะห์เราก็จะไม่ทราบว่าเอ๊ะมันอริยสัจสี่ตรงไหนบางทีเราก็งงอยู่ว่าเอ๊ะ พระพุทธเจ้าแสดงแบบนี้ทำไมคนนี้จึงบรรลุเราอ่านแทบล้มแทบตายทำไมไม่บรรลุอย่างนี้ นะที่เขาบรรลุก็เพราะเขาเห็นอริยสัจสี่ ส่วนที่เราไม่บรรลุก็เพราะยังไม่เห็น เอ๊ะแล้วอริยสัจสี่มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีวิธีการในการที่จะวิเคราะห์ก็คือหลักเทศนาหาระ อยู่ในคัมภีร์เนติปกรณ์อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วเพียงแต่ว่า ในการสอนเกี่ยวกับวิชาพระไตรปิฎกศึกษานั่นนะก็จะสอนเชิงกว้างๆนะในคราวนี้ พุทธวิธีการสอนกรรมฐานก็จะเจาะจงหรือเรียกว่าวิเคราะห์ให้ดูเป็น เรื่องๆไปเป็น ประเด็นประเด็นไปเลยเรียกว่าเจาะจง ยิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่เป็นแบบกลางๆแล้วนะเป็นแบบกลางๆนี่ก็เหมือนจะเป็นแบบกว้างๆนะบางทีเอาเรียนจบแล้วนำไปใช้ไม่ได้เพราะว่าเรียกว่า สอนแบบเป็นกว้างๆอยู่ยังไม่เจาะจงนะใน รายวิชานี้จะสอนแบบเจาะจงสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายและก็วัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะครับมีเจ็ดข้อนะ ก็ เรียนจบแล้วนะ ก็ถ้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำข้อสอบอาจารย์ได้ไหมข้อสอบอาจารย์ก็จะออกอยู่ใน เรื่องเหล่านี้นะในคำพูด ของการออกข้อสอบก็ก็จะมีคำว่าเป้าหมายการสอนคุณสมบัติผู้สอนเนื้อธรรมวิธีการอุบายประกอบระเบียบแบบแผนอะไรพวกนี้แหละนะอันนั้นก็คือถ้า เราเรียนจบไปแล้วเอ๊ะถ้าอาจารย์ถามเรื่องเป้าหมายเราตอบได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้ก็ ลองนึกดูนะครับนะอาจารย์ถามเรื่องคุณสมบัติตอบได้ไหมอันนี้กรณี เราอยากจะทราบว่า สามารถทำข้อสอบผมได้ไหมนะเพราะว่าข้อสอบผมส่วนใหญ่ก็จะออก ตามวัตถุประสงค์นะครับอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนั้นเป็นตอนสอบเนาะตอนนี้เราก็เรียนไปก่อนนะครับ จุดมุ่งหมายของรายวิชามี เจ็ดข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง เข้าใจเป้าหมายการสอน สอง เข้าใจคุณสมบัติผู้สอนที่มีอยู่ในตัวพระพุทธเจ้า สาม เข้าใจเนื้อธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง สี่ เข้าใจวิธีการสอนของพระพุทธเจ้า ห้า เข้าใจอุบายประกอบการสอน หก เข้าใจระเบียบแบบแผนการสอน แล้วก็เจ็ดเข้าใจการวิเคราะห์อริยสัจสี่ด้วยหลักเทศนาหาระนะครับ อันนี้คือ ตัว วัตถุประสงค์นะคำอธิบาย รายวิชาย่อๆก็มี คือศึกษาความหมายและความสำคัญของวิธีการสอนของพระพุทธเจ้า หลักการสอนธรรมะและการสอนปฏิบัติกรรมฐาน หลักการสอนธรรมะและการสอนปฏิบัติกรรมฐานตามแนวเทศนาหาระ สงเคราะห์หลักเทศนาหาระเข้ากับอริยสัจสี่อันนี้ก็ เป็นคำอธิบายรายวิชาย่อๆนะครับ ทีนี้เรามาดู แผนการเรียนการสอนสักหน่อยนะครับก็จะเรียน ประมาณ สิบหกคาบนะครับนะก็รวมสอบด้วยนะครับ ก็เราก็จะเรียนเป็นแบบ นัดเรียนกันแบบบล็อกคอร์สนะครับนะ วันเวลาก็ตามที่ได้ นัดกันไว้นะครับถ้า ไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวก็ค่อย เลื่อนกันนะครับก็คุยกันได้นะครับ สำหรับแผนการเรียนการสอนก็ตั้งไว้คร่าวๆก่อนนะครับเริ่มต้นจาก ครั้งที่หนึ่งก่อนก็แนะนำ แผนการสอนนะคำอธิบายรายวิชานี่ก็พูดไปแล้วนะครับย่อๆคร่าวๆนะ ให้เข้าใจ พุทธวิธีการสอนกรรมฐานของพระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจหลักธรรมสอนให้เข้าใจวิธีปฏิบัติจนสามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมได้นะครับเข้าใจวัตถุประสงค์รายวิชานะครับกิจกรรมการเรียนการสอนหลักๆก็จะมีผมบรรยายนะครับแล้วก็ ท่านนักศึกษาก็ ทำงานส่งนะก็คือฟังไปด้วยนะบางท่านเก่งก็คือฟังไปด้วยก็โน้ตโน้ตตามไปด้วยแล้วก็พอโน้ตตามจบที่ผมบรรยายเสร็จแล้วก็ได้ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษก็เอาอันนั้นส่งได้เลยแต่บางท่านก็เรียกว่าโน้ตเป็นหัวข้อไว้ก็ค่อยมาเขียน เรียบเรียงใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้กิจกรรมการเรียนการสอนก็จะมีผมสอนบรรยายนะครับแล้วก็อัดเป็นคลิปไว้สำหรับบางท่านที่ตามไม่ทันเนื่องจากที่ผมสอนนั้น ผมจะนำข้อความมาจากพระไตรปิฎกและที่นำมา จะเป็นภาษาบาลีด้วยนะครับก็เพื่อให้ท่านคุ้นเคยกับ คำของพระพุทธเจ้าโดยตรงเพราะว่าถ้าไม่เรียนแบบนี้บางท่านก็จะคุ้นกับ คำแปลที่เป็นพระไตรปิฎกภาษาไทยก็ จะไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าโดยตรงก็เป็นคำของ ท่านผู้แปลไปแปลมาอีกทีนึงก็ เราจะบอกว่าเราเรียนพระพุทธพจน์อย่างนี้มันก็ดูยังไม่สมบูรณ์แบบนะเรียกว่าเราเรียนคำแปลอยู่มันก็ดีกว่าไม่เรียนแต่ว่าเอ๊ะแล้วคำพูดจริงๆของพระพุทธเจ้ามันเป็นยังไงเราอาจจะไม่รู้นะส่วนวิธีที่ผมสอนนี้ จะนำคำของพระพุทธเจ้ามาโดยตรงเลยมันก็เลยยากนิดนึงก็คือต้องไปดูคำของพระพุทธเจ้าต้องแปลออกมาแล้วก็อธิบายด้วยอย่างนี้นะครับนะก็ เลยมีการอัดเป็นคลิปไว้ด้วยนะ ถ้าท่านฟังไม่ทันตรงไหนก็ไป ดูเพิ่มนะครับฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนก็จะมีผมสอนตามเวลา ท่านนักศึกษาเขียนตามโน้ตตาม แล้วก็ไปสรุปมา ถ้าฟังไม่ทันตรงไหนก็ ไป ดูคลิปที่ผมบรรยายนะในคลิปที่บรรยายก็จะตัดส่วนที่ เราคุยกันเรื่องทั่วๆไปออกไปก็จะเหลือเฉพาะในส่วนที่เป็นวิชาการอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการประเมินผลนะครับวิธีการประเมินผลหลักๆก็ จะมีนะ เป็นงานให้ทำส่งนะครับก็จะมี สามส่วนหลักๆนั่นแหละเหมือน วิชาอื่นที่ผมสอนนะครับก็จะมีส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นจิตพิสัยก็คือการเข้าเรียนนะครับถ้าเข้าเรียนอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็จะได้คะแนนเต็มนะครับท่านใดที่ เรียกว่าหายบ่อยหน่อยก็คะแนนก็ลดหลั่นกันลงไป ตาม ตามกรรมนั่นแหละถ้าพูดภาษา หลักธรรมก็ตามยถากรรมประมาณนั้นนะ <laughs> ใครทำกรรมยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็น งานที่ สั่งหรือว่าได้พูดคุยกันไว้ก็คือเป็นคะแนนเก็บคะแนนเก็บนี่ก็ใช้วิธีสอบกลางภาคก็ได้ทำรายงานก็ได้แต่ว่าที่พูดคุยกันไว้ก็คือทำเป็นรายงานส่งนะครับก็คือสรุป ที่ผมบรรยายนะ ทุกครั้งไปครั้งละประมาณหนึ่งหน้ากระดาษด้วยลายมือนะครับก็ หนึ่งหน้ากระดาษนี่คืออาจารย์ก็พอใจแล้วถือว่าผ่านแล้วแต่ถ้าท่านใดแบบ แหมมีรายละเอียดเพิ่มเติมเขียนไว้ดูเองแล้วก็ จะได้ความรู้ด้วยก็ คะแนนก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนของคะแนนเก็บ อันนี้สี่สิบคะแนนนะครับในส่วนของ จิตพิสัยหรือว่าการเข้าเรียนก็สิบคะแนน คะแนนเก็บ ทำเป็นงานมาส่งนี่ก็สี่สิบคะแนนแล้วก็สอบปลายภาคอีกห้าสิบนะครับสอบปลายภาคก็ข้อสอบก็จะออกตามวัตถุประสงค์แล้วก็ถ้าท่านเขียนไว้ ดีตามที่ ใน เอกสาร ตอนทำเป็นรายงานเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอามาลอกได้นะเพียงแต่ว่าบางท่านเปิดไม่ทันไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องดูดีๆนะบางท่านเขียนไม่ค่อยดีก็หาไม่เจอเลยเพราะว่าเรียกว่าเอาตอนส่งก็เขียนเขียนมาให้ได้ส่งอาจารย์นะ เลยไม่ค่อยได้ดูละเอียดอย่างนี้เป็นต้นท่านใดเขียนละเอียดดีก็เรียกว่าข้อสอบก็จะอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการประเมินผลนะครับ นะก็อันนี้คือ ชั่วโมงที่หนึ่งหรือสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับนะเราก็จะเรียนประมาณ สิบหกสัปดาห์นะครับก็รวมสอบด้วยรวมอะไรด้วยนะครับรวมๆกันนะ แล้วเรื่องต่อมาที่จะสอนก็คือเรื่องเป้าหมายการสอนของพระพุทธเจ้าก็เรียงมาตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับ ก็เรียงมาเรื่อยๆส่วนจะเป็นของสัปดาห์ไหนก็ ปรับกันตามที่เป็นไปได้นะครับ เรื่องต่อมาก็สอนคุณสมบัติผู้สอนด้านความเป็นกัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรเป็นยังไงนะกัลยาณมิตรเนี่ยความหมายของทั่วๆไปเราก็อ่ะเป็นเพื่อนพาไปทำบุญ เป็น มิตรที่ดีอะไรก็ว่าไปส่วนกัลยาณมิตรในแบบพระพุทธเจ้านี่เป็นยังไงก็พวกเรานี้มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาอาศัยพระพุทธเจ้าผู้เป็นกัลยาณมิตรเนี่ย ก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้เป็นต้นนะด้านบุคลิกภาพด้านคุณธรรมนะ ต่อมาก็ เนื้อธรรมที่ทรงสอนก็อริยสัจสี่โพธิปักขิยธรรมแล้วก็หลักอนัตตาเนี่ยก็นะก็ เป็นเนื้อธรรมหลักในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับซึ่ง เมื่อเราเรียนแล้วรู้แล้วเราก็ จะได้ มีความชัดเจนในหลักธรรมหรือเนื้อธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับเดี๋ยวจะยกในบาลีพระไตรปิฎกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการสอนของพระพุทธเจ้านะครับก็จะมีทั้งหลักทั่วไปในการสอน ได้แก่สอนโดยเคารพโดยตั้งธรรมห้าประการไว้ในใจ มีการสร้างความคุ้นเคยนะพระพุทธเจ้านี่เวลาใครเข้าไปหาก็พระองค์ก็จะทักทายก่อนนะไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ใครเข้าไปหาก็ทำเป็นขรึมไม่ใช่อย่างนั้นนะพระพุทธเจ้านี้หน้าตาจะยิ้มแย้มอยู่เสมอ ใครเข้าไปหาก็จะทักก่อนเสมอมีปกติทักทายก่อนนะอย่างนี้เวลาพระ จากที่ต่างๆมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะทักก่อนเลยว่าเป็นไงภิกษุไปอยู่ตรงนั้นแล้ว อาหารหรือ การเที่ยวบิณฑบาตเนี่ยโอเคไหมอากาศพอเป็นไปได้ไหมพออยู่ได้ไหมนะอย่างนี้นะครับคำบาลีท่านก็จะมีคำเป็นหลักไว้คำมณียังยาปณียังอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็พระพุทธเจ้าก่อนจะแสดงธรรมนี้จะสร้างความคุ้นเคยขึ้นมาก่อน แล้วก็วิธีการแสดงธรรมแบบต่างๆเช่นแบบบรรยายแบบถามนำ แบบตอบคำถามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อุบายประกอบการสอนได้แก่ทำเป็นตัวอย่างอุปมาเปรียบเทียบอุทาหรณ์ การเปลี่ยนความหมายของคำนะก็คำต่างๆเขาใช้กันอยู่แล้วเช่นคำว่าพรหมเป็นต้นนะเขาก็ใช้กันในยุคเก่าคำว่าพราหมณ์พระพุทธเจ้าก็มาเปลี่ยนคำ พรหมก็ ให้หมายถึงเป็นผู้ที่ ประเสริฐด้วยคุณธรรมแต่ว่าถ้าเป็นพรหมในยุคเก่าก็คือนู่นพระพรหมอยู่ พรหมโลกนะหรือพราหมณ์อย่างเนี้ย ก็เอามาเปลี่ยนความหมายเป็นผู้มีบาปอันลอยได้เรียบร้อยแล้วผู้ลอยบาปแล้วหมายถึงพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ นี่ก็เป็นอุบายประกอบการสอนของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนความหมายของคำก็มีนะ ระเบียบแบบแผนการสอนเช่น ระบบที่สอนกับคฤหัสถ์กับระบบที่สอนบรรพชิตก็จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าสอนคฤหัสถ์ปกติก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆเรื่องอนุปุพพิกถาหรือเราบอกว่าเป็นทาน ศีล ภาวนาอย่างนี้นะครับถ้าเป็นบรรพชิตเนี่ยก็จะ ศีลสมาธิปัญญาอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะมีระบบ แบบแผนการสอนคนละแบบกันฆราวาสก็อย่างหนึ่งบรรพชิตก็อย่างหนึ่งแต่ทั้งสองท่านนี้ก็อยู่ในการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด อยู่ในการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อมีปัญญาเห็นอริยสัจสี่เหมือนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์อริยสัจสี่ ด้วยเทศนาหาระนะครับ ก็นี่คือ แผนการเรียนการสอนก็จะค่อยๆสอนมาตามลำดับตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นั่นเองนะครับ ส่วน จะสอนเรื่องไหนชั่วโมงไหนก็เท่าที่เป็นไปได้นะครับส่วนใหญ่ก็ เรียกว่าคาบแรกๆก็จะสอนไปเรื่อยๆส่วน เรื่องหลังๆพอเรื่องเยอะก็ชักจะโอ้โหต้องรีบสอนกันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เรื่องรวมๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านนักศึกษาก็จะได้เข้าใจพุทธวิธีการสอนกรรมฐานของพระพุทธเจ้านะครับนะทีนี้ท่านใดที่เป็น ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะถ้าเป็นพระนี่นะก็เรียกว่า มีหน้าที่หลักคือสอนธรรมะ หน้าที่หลักของพระก็อย่างหนึ่งก็คือต้องสอนธรรมะก็เรียกว่ายังไงก็ต้องเป็นอาจารย์เขาอยู่แล้วและก็ต้องเป็นอาจารย์ประเภทอาจารย์กรรมฐานก็คือสอนให้คนเขาฝึกจิตให้เขามีความสุข จากการฝึกจิตใจของตนเองจากการฝึกฝนตนเองให้มี สมาธินะเพราะพระจะไปสอนให้เขาหาสตังค์เงี้ยก็สู้โยมเขาไม่ได้นะจะไปสอนคอมพิวเตอร์ให้เขาอะไรให้เขาเนี่ยสู้เขาไม่ได้ ญาติโยมทางโลกเขาเก่งกว่าเยอะ ส่วนทางพระนี่ต้องสอนทางด้านศีลธรรมหรือว่าสอนทางด้าน เกี่ยวกับการฝึกสติทำสมาธิหรือเรียกรวมๆก็คือสอนทางด้านกรรมฐานนั่นเองอย่างนี้นะครับ อันนี้นะ ต่อมาก็ การประเมินผลนะครับก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วนะ ได้ ส่งงานตามที่สั่งอันนี้ก็คือส่งในวันสอบปลายภาคนะครับอันนี้ก็สรุป ที่ผมบรรยาย ด้วยลายมือ ครั้งละประมาณหนึ่งหน้ากระดาษนะก็อันนี้ก็คืออาจารย์พอใจแล้วแค่นี้นะครับส่วนนักศึกษาบางท่านนี่โอ้โหทำเกินกว่าที่อาจารย์คาดหมายไปเยอะก็ถือว่าเป็นความขยันของ ท่านนักศึกษาท่านนั้นไปนะครับ ส่วนสอบปลายภาคนะครับก็ตามตารางเดี๋ยวก็นัดสอบกันอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะสอบตาม มหาวิทยาลัยที่เขาจัดสอบ นิสิตปริญญาตรีนะเพราะว่าจะได้ ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดให้เลยอะไรให้เลยจะได้สะดวกแล้วก็จะได้คุ้นเคยกับทางมหาวิทยาลัยด้วยเขามีระบบแบบไหนบ้างเนี่ยถ้าเรา สอนกันเองสอบกันเองมันก็จะอาจจะไม่คุ้นเคยกับทางมหาวิทยาลัยนะครับก็ในตอนสอบเราก็ ไปคุ้นเคยกับเขาซะหน่อยว่าเขามีระบบยังไงนะมีการ สอบกันยังไงมีการควบคุมกันยังไงอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่อง เอกสารประกอบการเรียนการสอนนะครับหลักๆก็จะเป็นพระไตรปิฎกนะที่ผมจะใช้ก็หลักก็คือพระไตรปิฎกบาลีเป็นหลักเลยนะครับนะก็ถ้าเป็นพระไตรปิฎกบาลีใช้ฉบับไหนก็ได้เพราะว่าเนื้อหาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพระไตรปิฎกฉบับที่แปลเป็นไทยนี้ บางทีบางฉบับก็จะแปลไม่เหมือนกันบ้างนะครับส่วนบาลีนี่ยังไงก็เหมือนกันนะส่วนคำอธิบายก็มาจากอรรถกถาฎีกาปกรณ์วิเศษนะซึ่งคำอธิบายก็คือผมจะพูดอธิบายให้ฟังนะซึ่งคำอธิบายเหล่านี้ ผมก็เอามาจากอรรถกถานั่นแหละนะถ้าท่านนักศึกษาสนใจก็ไปค้นต่อได้ผมจะมี อ้างอิงเอาไว้ให้ตอนที่ผมยก มาจากพระไตรปิฎกว่ายกมาจากคัมภีร์ไหนเล่มไหนข้อไหนนะถ้าไม่ค่อยรู้จักพระไตรปิฎกก็วิชาพระไตรปิฎกศึกษาที่ผมสอนนะนะครับก็เคยพูดไว้บ้างนิดนึงนะ ท่านที่ไม่ค่อยคุ้นหรือว่า เรียกว่า ไม่เคยเปิดพระไตรปิฎกก็จะมึนตึ๊บเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรค่อยๆเรียนไปนะครับ พระไตรปิฎกบาลีนะครับที่เป็นหลักเลยส่วนฉบับภาษาไทยก็ไว้เปิดเทียบนะครับ แล้วก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ของเจ้าคุณอาจารย์นะปอประยุทธ์โตตอนนี้ท่านเป็น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์แล้วนะมีหนังสืออยู่พุทธวิธีในการสอนนะหรือพุทธวิธีการสอนเนี่ยก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของวัดญาณเวศกวันนะก็จะพูดเรื่องนี้เลยนะสามารถเอาหนังสือของ ท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยมาอ่านประกอบได้นะ ซึ่งท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านก็จะ สรุปมาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละก็จะคล้ายๆที่ผมสอนเหมือนกันเพียงแต่ว่าที่ผมสอนนี่ผมยกบาลีมาประกอบด้วยอะไรด้วยนะแจกแจงเพิ่มเติมนิดหน่อยส่วนของท่านท่านก็จะพูดเป็นภาษาไทยและท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยท่านเป็นนักปราชญ์อยู่แล้วนะท่านก็เรียกว่าพูด ละเอียดดีและคำของท่านก็จะ มีความ ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะท่านนักศึกษาสามารถเอาเป็นแบบแผนหรือว่า เอาไปอ่านประกอบได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีหนังสือเรื่องนี้อยู่แล้วนะบางท่านอาจจะมีเป็นเล่มแล้วด้วยนะอันนี้นะครับอยู่ในเว็บไซต์ของวัดญาณเวศกวัน ส่วนสำหรับ ที่ ผมสอนนะครับก็มีทั้ง เว็บไซต์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะแล้วก็มีห้องเรียนนะครับก็เรียกว่า สิ่ง อำนวยความสะดวกนี่มีให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเอกสารเดี๋ยวเวลาผมสอนเสร็จก็ก็เอกสารต่างๆที่ประกอบการสอนก็จะให้ไป หรือแนบไว้ใน เว็บไซต์รวมทั้งใน YouTube นะครับท่านนักศึกษาก็ดาวน์โหลดไปได้นะอย่างนี้นะครับ รวมทั้งคลิปต่างๆนะก็จะมีอัดไว้นะครับก็ไม่ต้องกังวลใดๆส่วนไหนที่ตามไม่ทันตรงไหนก็โน้ตๆไว้แล้วก็ไป ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ อันนี้คือ รายละเอียดโดยย่อของรายวิชานะครับรายวิชาพุทธวิธีการสอนกรรมฐานนะ